หลานน้อยมานำละเด้อบ่าย <laughs> หลานน้อยมาสอนกุ้งละจ้าริ้วริ้วอ้าวิเลีย <laughs> We have to put the shoe on or what?
Mm.
Be careful.
Jag bara
Be careful, Leo. Good boy. Good. มาลูกวิเลีย
Ja, vill jag.
วิเลีย Leo, you want shoot?
Jag kastar dem för dig.
Leo want shoot? อ่ะ Put shoot on, baby. Shoot. เอาเกิบให้หลานก่อนจ้ะ Tack så mycket.
Det var bara jävla man var mycket.
หลานใส่เกิบอยู่จ้ะหลานน้อยเอออืมเรือน่ะแนวตักกุ้งเพิ่นน่ะ <laughs>
En noll.
แนวตักกุ้งหลานหลานเตรียมพร้อมเต็มที่จ้าหลานสองคนนี่อุ้ยไปลูกไป มา มาวิเลียมาลูก
Vi kan göra dem rent sen. Ta inte göra dem rent nu ju.
เออ มาลูกมา
Hoppa på med det där.
เออมาลูก เออ ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดิน
Den här är bra.
วิเลียไปบ้านนี้ก็สิเป็นการตักกุ้งแล้วเด้อจ้าบ้านนี้ โอเคล่ะ
Nej.
ฮะ
Jo, imorgon är det lediga.
ไปแล้ววันนี้หลานน้อย <laughs> มันอยากเล่นน้ำแล้วบัดนี้ <laughs> แต่ว่าอากาศมันยังหนาวบัดนี้ <laughs> โอเคเนี่ย
Kan du ta skorna i handen så länge?
หนาว ฮอดแล้วเด้อพี่น้องวันนี้ฮอดหมองแล้วบัดนี้ <laughs> ฮะ
Det är med.
Yeah, I think yeah. Oh, big bird, big bird. <laughs> Where you want to sit there, I think.
Det är med.
Hmm? Yeah, yeah, okay. There, there, there.
Äntligen va?
Kan man gå bort till stenen här är.
สอนแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้กับหลานที่สอนแล้ว